สวัสดีครับเพื่อนๆสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาทดลองปืนยิงปลานะครับ ยิงนกยิงหนูนะครับ ที่ผมได้ ดัดแปลงแก้ไขนะคิดค้นนะขึ้นมานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวนี้เป็นปีกค้างคาวนะครับมาตัดนะครับ รางก็เป็นรางรูใน8มิลนะครับ ที่เป็นร่องแบบนี้นะครับ ไปหาดูใน Lazada นะครับถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ เป็นระบบที่ว่าระบบดันนะครับ สามารถยิงลูก8มิลได้นะครับ แต่ลูก8มิลมันจะไม่แรงนะครับ เพราะว่า แรงปะทะมันไม่สูงมันไม่มีน้ำหนักนะครับ ผมจะใช้ลูกแบบนี้นะครับ ลูกแบบนี้เป็นลูกเหล็ก ลูกเหล็กตัดมานะครับ ให้หลวม ให้มันหลวมพอดีนะครับ หลวมๆนะไม่ต้องคับมากนะครับ พอดีกับรูนี้นะครับ ความแม่นจะอยู่ที่ระยะประมาณ10เมตรนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องหวังนะครับ ว่าจะไปยิงนกไกลๆนะครับ ระยะ 20-30 เมตรครับปืนแบบนี้ครับ เพราะว่าถ้าอยากได้ระยะแบบนั้นท่านต้องใช้ PCP นะครับ หรือว่าปืนอัดลมหักลำนะครับ ไปซื้อมานะครับ แบบนี้ไว้สำหรับยิงหนูนะครับ ยิงนก นอนบนต้นไม้ได้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกดอกยิงปลานะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมได้ดัดแปลงเองนะครับ เป็นงาน DIY ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับกล้อง เรดดอทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะครับ ระยะประมาณ7เมตรนะครับ เพราะว่าหนังเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ปกติจะยิงระยะ10เมตรครับ
กปูปักกะลำ ตาดู ปักกะจู จูโต ปัง ปัง ปู
บรรจุด้าน ตรงนี้นะครับ
เหลา ยะ จืจู ตู ปัง เหลา
เดี๋ยวจะให้ดูกลุ่มนะครับเพื่อนๆ
เย่ โจ โจชู ปอโดยังอ่ะ
โดนประมาณนี้ครับ เป้าประมาณเท่าตูดกระป๋องกาแฟนะครับ กลุ่มก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะยิงลูกดอกให้ดูนะครับ
อะไรอย่าง อย่าง
ใครสนใจจะไปทำตามก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรไม่เข้าใจก็ ติดต่อ ในคอมเมนต์ก็ได้ครับมาสอบถามนะครับ ลูกดอกนะครับ เข้ารูเดิมตรงนี้นะครับ เข้ารูเดิมตรงนี้แล้วไปโดนเป้าแล้วมันฟาดแบบนี้นะครับ ฟาดตรงนี้ทำให้ เป็นแผลแบบนี้นะครับ ก็เกือบเข้ารูเดียวกับลูกเหล็กเมื่อลูกเมื่อกี้นะครับ แสดงว่ากลุ่มใช้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ สามารถใช้ยิงปลายิงนกได้นะครับ ยิงกระป๋องสีนะครับ เข้านะครับ แต่ไม่ทะลุนะครับเพื่อน อยู่ข้างในนี้ครับลูก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับปืน ยิงปลานะครับเพื่อนๆ นะครับรูปทรงครับ ความยาวของปีกครับประมาณของ ลำกล้องนะครับประมาณ120เซนติเมตรนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับ ถ้าใส่ยางแข็งกว่านี้จะ ทำความแรงมากกว่านี้นะครับเพิ่มระยะได้มากกว่านี้นะครับสามารถล่าหนูได้สบายนะครับยิงหนูกลางคืนนะครับ รับรองอยู่แน่นอนนะครับความแม่นนะครับ ใช้ได้นะครับ ยิงปลานะครับใส่ลูกดอกยิงปลาได้นะครับแต่ต้องเป็นลูกดอกที่ผม ทำขึ้นมานะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปดัดแปลงเองก็ได้นะถ้าทำนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ